ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพระครับ วันพระ15ค่ำดับเลยเนาะ
อืม
ทางดับ ของวันที่อะไรมื้อนี้
14
14 ตุลาคมเนาะครับเนาะ
256
ก็มาขอโชค
2566ค่ะ
ก็มาขอโชคขอลาภนำพญา บึ้งครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทานเจ้าภูมิก็ดีแม่เจ้าธรณีก็ดี ลูกหลานมาขอโศกขอลาภนำ พญาบึ้ง ขอโศกขอลาภนำพญาบึ้งให้ลูกมีโศกมีลาภ ลูกสิเอา ตัวเลขลงไปเสี่ยงทายให้พญาบึ้ง เอาเลขขึ้นมาให้ลูกเด้อ สิ่งที่ลูกได้เตรียมมาแล้ว สาธุ
สาธุ
สาธุ นี่ ลงไปหมดแล้ว
เอาตัวตรงๆ3ตัวตรงก็บนล่าง ล่างมาให้ลูกให้หลานเอาแม่นๆเด้อบาทนี้เด้อพญาบึ้งเด้อลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่ลูกหลานมาขอ
ขอโศกขอลาภนำพญาบึ้งเด้อครับเด้อ บ่ได้มาลบหลู่เด้อมาขอีโศกขอลาภนำพญาบึ้งเด
ตัวด ส่งกำลาบขอ้งงวดวันที่14โอ้16ตุลา
อ ให้เอาขึ้นมา
2566จ้า
งามๆ6ตัวก็ได้6ตัวงามๆแห้งดีแห้ง6ตัว3ตัว2ตัวตรง เอาขึ้นมาเด้อพญาบึ้งเด้อลูกหลานก็สิมาถาเบิ่งเด้อเอา
มื้ออื่นบ่
กะบ่มื้ออื่นแล้วก็สิประมาณ6 ทุ่มบ่
อือฮึ
6 ทุ่มหรือว่า6 ทุ่มนั่นล่ะจังสิย่างมาเบิ่งอีก ลูกหลานก็สิถาเบิ่งอยู่นำหมู่นี่ล่ะท่านไปไสถาพญาบึ้งเอาขึ้นมาให้เด้อบาดนี้เด้อ เอาท่านผู้ชมกะ
ช่วย
ถ้ารับชมครับ ถ้ารับชม
การรับชมอิหยังก่อน
ว่าเพิ่นสิเอาขึ้นมาให้เบิ่ง จักโตเนาะครับเนาะ
จ้า
ท่านผู้ชมก็รอรับชมแล้วกันครับผมเอา
จ้า